ตราบฟ้ามีตะวัน EP 3 หมากค้านหัวชนฝาแต่งงาน เก้ายืนยันคิดได้แค่พี่น้อง หลังจากแป้งวันฟ้าใหม่เก้าสุภัสราตัดสินใจที่จะแต่งงานกับอาทิตย์หมากปรินก็แสดงออกอย่างชัดเจนถึงความหวงแหน แถมนับวันยิ่งหนักข้อขึ้นทำให้มีเรื่องกับนางพราวฟ้าการันชิดาที่โรงเรียนเป็นประจำทั้งคู่มีเหตุปะทะฝีปากทะเลาะกันแทบไม่เว้นวันแต่ท้ายที่สุดกลายเป็นวันฟ้าใหม่ที่เป็นคนผิดตลอด จนทับทิมแหม่มจินตราซึ่งไม่ชอบนิสัยก้าวร้าวของวันฟ้าใหม่เป็นทุนเดิมต้องเรียกมาตักเตือน อาทิตย์กับวันฟ้าใหม่แอบได้ยินเรื่องที่พ่อของทั้งคู่จะให้ลูกมันหมายแต่งงานกันแต่ความรู้สึกของทั้งสองคนกลับตรงกันข้าม อาทิตย์ประกาศคัดค้านหัวชนฝาพร้อมยืนยันว่าไม่ได้คิดกับวันฟ้าใหม่เกินพี่น้องผิดกับวันฟ้าใหม่ที่ต้องการยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ได้เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่อาทิตย์ต่อคาดไม่ถึงนั่นคือการจูบ